สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซ็ตสำหรับคนงบน้อยนะคะ แต่ก็สวยแล้วก็คุ้มกับราคาแน่นอนนะคะ เป็นชุดเซ็ต อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะ หนึ่งเซตจะมีสี่กระถางนะคะ ราคาสองร้อยสี่สิบบาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ในจำนวนไม้หนึ่งเซตเนาะจะเป็นไม้กระถางสี่นิ้วทั้งหมดนะคะก็จะมีค้ากันระหว่างไม้ป้ายไม้ด่างไม้กัดสีนะคะ ก่อนเออรับชมคลิปเนาะปูมีปุ๋ยนะคะ ดูแลบำรุงรักษาบอนสีนะคะหนึ่งชุดจะมีสามชิ้นนะคะ ชุดละเจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าหนึ่งชุดแบบโอนเก้าสิบบาทหนึ่งชุดแบบปลายทางหนึ่งร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าสุดคุ้มก็คือสาม สามชุดอะสองร้อยบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางเลยนะคะ เป็นชุดสำหรับ แบ่งปันนะคะ เพราะว่าถ้าไปตามร้านนะคะ เขาไม่มีแบ่งเป็นแบบนี้ให้นะคะ หรือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายบอนสีตามตลาดตามงานนะคะ สามารถรับไปแล้วก็เอาไปขายบวกราคาได้เลยนะคะ เดี๋ยวปูจะมาอธิบายให้ฟังเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นปุ๋ยละลายช้านะคะสำหรับกระถางสีแบบนี้ปูใส่ไปให้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้า ลุงป้าน้าอาได้ไปนะคะ จะไปอัพกระถางเนาะกระถาง ห้าจุดห้า กระถางหกเงี้ยก็ใส่ประมาณสี่ สี่ถึงหกเม็ดนะคะ ใส่ ใส่ ตรงกลางๆนะคะ ใส่ดินไปแล้ว หรือไปก้ามปูเนาะแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็กบแล้วก็ เอาเอาตัวที่อยู่ในกระถางสีเนี่ยไม้ในกระถางสีไปไปใส่แล้วก็เอาดิน กบนะคะ ตัวนี้แต่ถ้าเป็นกระถางสิบ สิบสองก็ประมาณ สิบถึงสิบสองเม็ดนะคะ ตัวนี้ละลายช้านะคะ อยู่ได้นานนะคะ สองสาม เดือนเลยนะคะนี่ ส่วนตัวที่สองจะเป็นปุ๋ยน้ำดำนะคะ ตัวนี้บำรุงราก และใบนะคะบำรุงรากก็คือผสมน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็คือขวดน้ำขวดใหญ่นะคะ ต่อน้ำปุ๋ยน้ำดำเนี่ยสองฝานะคะ แล้วก็เอาลด ลดหน้าดินแบบนี้นะคะ ตัวนี้ไม่อันตรายเนาะแต่สำหรับบำรุงใบก็คือน้ำสองลิตรต่อ ปุ๋ยน้ำดำหนึ่งฝานะคะ แล้วก็สามารถลดใบได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ได้นานนะคะ ตัวสุดท้าย ตัวนี้นะคะ จะเป็น ดูแลสำหรับแบบ มีมดแมลงอะไรเจาะเข้าไปไปกินรากเรานะคะ หรือมีหนอนเนาะแต่ตัวนี้จะอันตรายนิดนึงก็คือแกะแล้วก็หรือมีช้อนใบเล็กนะคะ ก็สามารถเอาเอาโรยหน้าดินได้เลยนะคะ ไม่ต้องเยอะเนาะโรยหน้าดินได้เลย หรือว่า ต้นไม้ที่เราปลูกไว้แล้วก็ได้นะคะ ก็เอาไปใส่ไว้เนาะอาจจะเป็นบางช่วงที่แบบเจอแมลงเยอะนะคะ ก็เอาไปโรยหน้าดินได้เลยนะคะ ชุดนี้สุดคุ้มนะคะ เจ็ดสิบบาทสามารถสั่งถ้าสั่งชุดเซตหนึ่ง หนึ่งเซตแล้วตัวนี้หนึ่งชุดก็คือไม่เสียค่าส่งนะคะรวมกันไปได้เลยแต่ถ้าจะซื้อแค่ตัวเนี้ยไปทดลองก่อนก็คือถ้าโอนก็เก้าสิบ ปลายทางก็หนึ่งร้อยนะคะนี่ เรามาดูชุดเซตกันดีกว่านะคะเบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือ add ไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะเรามาดูเซตที่หนึ่งเนาะเซตที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งจะเป็นณเมืองจันทร์นะคะจะเป็นไม้กัดสีนะคะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่สองจะเป็นสยามพหุรงค์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวหน้าแผงนะคะนี่นะคะดูรูปต้นแม่ได้เลยนะคะ นี่เป็นโตมาใบเขาจะใหญ่นะคะแล้วก็จะออก ออกแนวสีตามตามรูปที่ขึ้นให้ดูนะคะแต่อันนี้ต้นเล็กก็จะออกแนวหวานๆหน่อยนะคะมีสองต้นในกระถางเนาะสยามพหุรงค์ กระถางที่สามจะเป็น หาเจ้าหลาวนะคะหาเจ้าหลาวมีสองต้นในกระถางนะคะใบนี้แอบ มันติดด่างเป็นเหลืองเป็นส้มมานะคะตัวนี้เป็นไม้ด่างใบกลมนะคะหาเจ้าหลาวนะคะมีสองต้นในกระถาง กระถางที่สี่จะเป็นงามวงวานนะคะนี่ใบล่าสุดฮาร์ปมาเลยนะคะ นี่นะคะงามวงวานก็เป็นไม้ด่างใบกลมเนาะ กระถางที่สี่นะคะเซตที่หนึ่งนะคะเซตที่หนึ่งดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยนะคะเผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะเซตต่อไปเซตที่สองนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะเจ้าปอแก้วก็คือยิ่งโตก็เดี๋ยวใบใหม่ๆออกมาก็จะเริ่มเปิดด่างออกมาเนาะ นี่นะคะเจ้าปอแก้วนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นจังหวัดชลบุรีมีสองต้นในกระถางนะคะสามารถเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะชลบุรีนะคะ กระถางที่สามนะเมืองจันทร์มีสองต้นในกระถางเลยนะคะคุ้มๆเลยเอาไปอัพขึ้นกระถางใหญ่นะคะแล้วก็ปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะณเมืองจันทร์ กระถางที่สี่จะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะอันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะคะชมพูหวานมาแล้วเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้ชอบแดดนะคะยิ่งได้แดดหน้าก็จะเริ่มกัดชมพูขึ้นมาเรื่อยๆนะคะใบใหม่มาเนาะสามารถอัพขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะเศรษฐีสุพรรณ เซตที่สองนะคะเซตที่สอง เซตต่อไปเซตที่สามนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นสบายนางฟ้ามีสองต้นในกระถางเลยนะคะสามารถอัพขึ้นกระถางใหญ่ปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ ยิ่งโตหน้าก็จะเริ่มกัดเป็นสีแดงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะโตมาสวยมากนะคะตัวนี้สบายนางฟ้า กระถางที่สองจะเป็นสาววารินนะคะสาววาริน เขามีเดี๋ยวนี้เหมือนเจอคนผ่าแผงด้วยนะคะสาววารินแผงนะคะ เหมือนจะเป็นแผงป้ายนะคะนี่ เผื่อไปเป็น แม่พันธุ์ใครเนาะเผื่อผ่ามาแล้วได้แผงเนาะแต่สวนปูนี่ผ่าแผงยากมาก <laughs> อยากได้แผงกับเขาเหมือนกันนะคะกระถางที่สามพรกนกนะคะเป็นไม้ด่างนะคะนี่ดูต้นแม่ได้เลยนะคะ นี่เหมือนแม่เลยยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตัวนี้เป็นไม้แบบทรงพุ่มเลยนะคะยิ่งโตเนาะพรกนกนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นจังหวัดตรังมีสองต้นในกระถางตัวนี้ก็ปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะยิ่งอยู่กระถางใหญ่แล้วยิ่งแตกลูกแตกหน่อนะคะจะสวยมากนะคะเขาเป็นไม้ใบกลมแล้วก็ใบเขาก็ ไม่ใช่ใบใบใหญ่มากเท่าไหร่นะคะโตมาเต็มที่เนาะก็จะสวยนะคะอยู่เป็นฟอร์มกอจังหวัดตรังเซตที่สามนะคะเซตที่สาม เซตต่อไปเซตที่สี่นะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นณเมืองนนแผงมีสองต้นในกระถางนะคะ ใบนี้อาจจะเผือกนะคะแต่ใบใหม่ก็คือไม่เผือกเนาะก็ด่างแน่นอน ไม้ด่างนะคะบางต้นก็ใบใหม่ไม่ไม่ด่างเนาะอีกใบด่างก็จะสลับกันไปนะคะแต่ว่าผ่าจากแม่ด่างนะคะแต่ก็ด่างแน่นอนนี่ วันส่งขอบอาจจะช้ำนะคะแจ้งเผื่อไว้นะคะนี่นะคะสองต้นในกระถาง กระถางที่สองจะเป็นนารีบูรพานะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลย นารีบูรพานะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นพลักนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะไม้เก่าเนาะปลูกเป็นฟอร์มกอแล้วเลี้ยงนอกตู้นะคะจะสวยมากนะคะ นี่นะคะพลักนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จังหวัดตรังนะคะจังหวัดตรังเดี๋ยวสีเขาก็จะกลับมาแดงแล้วก็เป็นแบบนี้เนาะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าตรังจะเป็นไม้พื้นแดงอยู่แล้วนะคะนี่ จังหวัดตรังมีสองต้นในกระถางนะคะ เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ เซตต่อไปนะคะเซตที่ห้ากระถางที่หนึ่งเป็นสาววารินมีสองต้นในกระถางนะคะสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะมีสองต้นในกระถางนะคะสาววารินกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองชายชนดูหลอดใหม่นะคะแป๊ดแบบไม่รู้จะแป๊ดยังไงแต่ใบ แรกๆเขามีตำหนิเนาะแต่ไม่มีผลนะคะเดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบนะคะนี่ ป้ายลึกๆสวยๆชายชนที่สวนจะเป็นไซส์เตี้ยนะคะนี่ กระถางที่สอง กระถางที่สามรวยไม่เลิกนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะรวยแล้วรวยอีกเนาะเป็นไม้ ชื่อเพราะชื่อมงคลนะคะรวยไม่เลิกกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเมืองนครพนมมีสองต้นในกระถางนะคะใบแข็งก้านแข็งนะคะตัวนี้แต่ก่อนนี่คือหายากได้ราคาสูงมากนะคะเมืองนครพนมเนาะ เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปเซตที่หกนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสบดีสีส้มเนาะใครเกิดวันพฤหัสนะคะหรือสะสมอยู่นะคะนี่กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นวันศุกร์นะคะมีสองต้นในกระถางนะคะ นี่หน้าเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะวันศุกร์นะคะมีสองต้นในกระถาง พฤหัสศุกร์ กระถางที่สามจะเป็นชมพูทวีปนะคะ ป้ายทุกใบป้ายแบบนี้เลย นี่หลอดไหมนะคะ ชมพูทวีปกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นจังหวัดระยองนะคะ ป้ายสวยแบบนี้เลย นี่นะคะ วันส่งใบนี้อาจจะเหลืองเนาะปุ๊ก็จะได้เอาออกให้นะคะ นี่นะคะ วันเออไม่ใช่ขอโทษค่ะ จังหวัดระยองป้ายนะคะ เซตที่หกนะคะ เซตที่หก เซตต่อไป เซตที่เจ็ดนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นไผ่ด่างนะคะ เนี่ยด่างมาอย่างนี้เลย ด่างขาวนะคะ แล้วเหมือนขอบจะออกชมพูนะคะ นี่ ไผ่ด่างนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองสาววารินนะคะ สาววารินนะคะ กระถางที่สองนะคะ กระถางที่สามธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้ว นี่นะคะ สีหวานๆหน้าสวยๆเลยนะคะ อดีตเคยแรนะคะ แต่ก่อนนี่ก็คือตามหากันราคาสูงด้วยเนาะ นี่นะคะธาตุบางแก้ว กระถางที่สี่จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ นี่สีหวานๆแบบนี้เลย แดดส่อง เอายังไงล่ะ นี่นี่ เหมือนจะแอบติดติดด่างเนาะ หลวงปู่ทิมนะคะ เซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ด เซตต่อไปเซตที่แปดกระถางที่หนึ่งเทพเทวฤทธิ์นะคะ นี่ใบใหม่ ป้ายสวยแบบนี้เลยนะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองสบายนางฟ้ามีสองต้นในกระถางเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะ ถ้าเลี้ยงในตู้ก็จะสูง แต่ถ้าเลี้ยงนอกตู้ก็จะเตี้ยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เตี้ยมากเนาะ แต่ใบแข็งก้านแข็งแน่นอนตัวนี้ สีก็จะกัดเป็นแดงนะคะสบายนางฟ้า กระถางที่สามจะเป็นณเมืองจันทร์นะคะ ไม้กัดสีนะคะ นี่นะคะ ณเมืองจันทร์กระถางที่สาม กระถางที่สี่ธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้ว นี่นะคะ นี่ เซตที่แปดนะคะ เซตที่แปด เซตต่อไปนะคะ เซตที่เก้ากระถางที่หนึ่งจะเป็นราชินีเงินนะคะ นี่ อยู่ในกระถางสี่ก็กัดสีมาแล้วนะคะนี่ ดูยังไงอะไม่เห็น นี่นะคะ โตมาเต็มที่จะเป็นไม้มีนอแล้วก็สวยมากนะคะ ตัวนี้ราชินีเงินนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองสีคุณปลื้มนะคะ สีคุณปลื้ม นี่นะคะ สีคุณปลื้มหน้าสวยๆเลย กระถางที่สามจะเป็นจังหวัดขอนแก่นตัวนี้ ยิ่งโตใบก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่แข็งก้านแข็งนะคะ สีก็จะออกเป็นสีแดงเลยนะคะ นี่นะคะ ขอนแก่นนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นจังหวัดเนาะบึงกาฬมีสามต้นในกระถางเลยนะคะสามต้นในกระถางคุ้มๆจุกๆเลยนะคะ เซตที่ เก้านะคะเซตที่เก้าเซตต่อไปเซตที่สิบจะเป็นเซตหนุมานนะคะเซตที่สิบมีสำรองนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นหนุมานเชิญธงมีสองต้นในกระถางนะคะหนุมานเชิญธงเอาไปปลูกบนฟอร์มกอนะคะ กระถางที่สองจะเป็น หนุมานอาสานะคะหน้าเริ่มกัด นี่นะคะ หนุมานอาสา นี่นะคะ กระถางที่สอง กระถางที่สามหนุมานหักด่านมีสองต้นในกระถางตัวนี้ก็น่าจะเริ่มกัดมาตอนโตเต็มที่นะคะหนุมานหักด่านสองต้นในกระถาง กระถางที่สี่จะเป็นหนุมานอมพับพาก็มีสองต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะสองต้นในกระถางเซตที่สิบนะคะมีสำรองเนาะเซตที่สิบนะคะ เซตต่อไปเซตที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดนี่ก็ มีสำรองนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นเล่าปี่เป็นไม้เก่าหายากนะคะมีสองต้นในกระถางด้วย นี่นะคะเล่าปี่สองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองพระ พระนารายณ์นะคะนี่ไม้เก่าอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บนะคะพระนารายณ์นะคะ กระถางที่สามจะเป็นง้าวกวนอูมีสองต้นในกระถางตัวนี้ก็ไม้เก่านะคะ ถ้าเลี้ยงนอกตู้ก็จะสวยมากนะคะง้าวกวนอูมีสองต้นในกระถางปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ กระถางที่สี่จะเป็นหนุมานอมพับพามีสองต้นในกระถางนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะสองต้นในกระถางเนาะกระถางที่สี่เซตที่สิบเอ็ดนะคะมีสำรองเหมือนกันนะคะเซตต่อไปเซตที่สิบสองนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นพรสวงนะคะพรสวง ใบนี้หนอนแท้แต่ไม่มีผลเนาะเดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบนะคะ เซตบอลกาบนะคะสิบสองนี้พรสวงนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองจะเป็นเทพคีรีนะคะ บอนกาบสวยๆเลยนะคะเทพคีรีกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นพญานาคราชนะคะพญานาคราช นี่นะคะกระถางที่สาม กระถางที่สี่จะเป็นเทพดารานะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตัวเทพดาราตัวนี้เนาะ นี่นะคะ เซตที่สิบสองนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะมาแบ่งปันทั้งหมดสิบสองเซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ